เรามาตีป้อม ROUECISTRE กันนะครับ ก็ หัวหน้าใหญ่ของ ROUECISTRE Fortress เนี่ยคือ TEDMUND TEDMUND เนี่ยมันอยู่บนหลังคาหอคอย เราต้อง เข้าไป สู้ เราก็ต้องพังประตูเข้าไปก่อนนะ เนี่ย the man behind the men เนี่ยแหละ breach the gate ก่อนก็คือ พังประตูก่อนเข้าไป เราก็ทำเหมือนที่เราทำมันจะมีอาวุธตัวเนี้ยอ่าชาร์จเข้าไปสองสามทีเดี๋ยวมันก็จะต้องระวังน้ำมันเนี่ยมันจะมันจะเทน้ำมันลงมาแล้วก็แล้วก็ยิงไฟ โยนไฟลงมาเรา เราต้องระวังให้ดีนะ แล้วก็เราก็ติงไปเรื่อยๆสองสามทีครับแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะพัง เนี่ยมันจะเทน้ำมันอีกระวังนิดนึงนี่มันจะมันจะเทน้ำมันลงมาอย่างนี้ อ่า Fort ROUECISTRE เป็นอ่าเป็น fort ที่ไม่หนึ่งใน fort ที่ง่ายที่สุดแหละนะเรา เอ่อเราพยายามสร้าง เราพยายามสร้างมิตรกับ กับเอ่อ กับป้อมนี้แล้วแต่ว่ามันไม่เป็นผล เราก็ ชาร์จไปเลยอ่ายิงเลยเนี่ยจบทีเดียว พัง อ้าวยังไม่พังอีกเหรอแง่แน่แน่ไม่เป็นไร พังเดี๋ยวอีกทีนึงก็พัง อ่า ถอยไปไกลไป ปึ้งเรียบร้อยเข้าไป destroy the burning cauldrons นั่นน่ะ burning cauldrons อยู่ข้างบนนั่นน่ะคือไอ้พวก ถังน้ำมันถังน้ำมันที่ ถังยางมะตอยอ่ะถังน้ำมันที่เรา เอ่อมันจะมี คือเขาจะเทน้ำมันลงมาแหละแล้วก็คือทำให้เรา หมายถึงว่าแล้วก็ยิงไฟมาให้เราผ่านไม่ได้เราก็ต้อง destroy ก่อน อ่ะ ยังทำอะไรไม่ได้เราขึ้นไปข้างบนก่อน เนี่ยตรงนี้มันจะมีพุ่งมันจะมีที่กั้นอยู่ขึ้นไม่ได้ แต่เอวามันเก่งอยู่แล้วปากลัวขึ้นไปเลยไม่ต้องห่วง ยิงขึ้นไปเนี่ยเราเราไปหาถังน้ำมันกัน เนี่ยอยู่อยู่ตรงนี้ ก็ไม่ยาก นี่ ก็ไปทำลาย ทำลายง่ายๆเราระวังแล้วน้ำมันระเบิดใส่เราก็พอแล้วล่ะ อย่างเดียวเนี่ยน้ำน้ำมันมันลงพื้นหมดแล้วเนี่ยระเบิดใส่เราอย่างเงี้ย อ่า มันก็จะ มี แบบว่าอ่าไฟก็จะไหม้ ซาบทา คือจริงๆอ่ะมันมีมันมีวิธีง่ายกว่านี้อีก <laughs> มันมีวิธีก็คือแค่กดกด กดกดไอ้นี่ทีเดียวมันก็จะ มันก็จะไม่ทำให้น้ำมันร่วงแล้วแต่ว่าเราไม่รู้ไง เดี๋ยวไปฝั่งนู้นดูซิว่ามันจะมันมีวิธีไปง่ายๆไหมไม่มีวิธีไม่ไม่มีวิธีไปเราก็ต้องลงไปแล้วก็วิ่งกลับไปอีก เนี่ย มาฝั่งนู้นก็ต้องฝั่งนู้นก็ยังเหลืออยู่ อ่า ไม่เป็นไรมี break fall แล้ว เราก็มาดูกัน นี่ ค่ายคนคนนี้ค่ายพวกนี้แล้วก็ sabotage ไป เนี่ยฆ่าซะ เนี่ย มันจะเสียเวลาตรงนี้แหละอ่าโอเคบาซิมมาช่วย ไอ้บาซิมนี่ก็นะอืม เนี่ย เนี่ยแค่แค่ตัดเชือกตรงเนี้ยมันก็จะทำอะไรไม่ได้แล้ว เนี่ยดูดิแต่เราก็เสือกเนี่ยเอาเอาไม่เป็นไรละลงไป นี่ เดี๋ยวก็ไปถึง TEDMUND แล้ว เนี่ย เราก็ กินไปก่อนกินพวกเบอร์รี่กินอะไรไปก่อนแล้วก็เราก็ destroy the burning oil มีอีกนี่ตรงนี้เราก็มา มาสู้ นะ นะนะ ไม่ผมก็ไม่รู้นะว่าทำเรื่อง ง่ายให้เป็นเรื่องยากทำไมอ่ะ คือจะใช้ธนูทำแปะอะไรก็ไม่รู้แต่ก็เอาเถอะอยากเล่นน่ะอยากเล่นน่ะนั่นน่ะ อ่ะ นั่นน่ะยังไงมันก็ระเบิดอีกอ่ะเนี่ยเสียเลือดไปตรงนี้เยอะอ่ะเพราะว่าความโง่ของตัวเอง แต่ก็สนุกดี ไม่เป็นไร เนี่ย มาทางนี้ แหมบาซิมพี่บาซิมเรา วิ่ง วิ่งเป็นนินจาเลยนะพี่บาซิมเรา อ่า อย่าเพิ่งทำอะไรทำอะไรไม่ได้ก็ฟาดไปก่อน เนี่ยแหละ อืม แต่ไม่มีอะไร แล้วก็เดี๋ยวเราก็ วิ่งเข้าไป shoot the lower drawbridge shoot to lower the drawbridge ก็เนี่ยแหละเดี๋ยวเราต้องเราก็ไปยิงไปยิงสลักประตู เราก็ไปยิงสลักประตูใหญ่ คือเราอ่านเราอ่านตรงนี้ไปเรื่อยๆแหละข้างข้างซ้ายเราเนี่ย เอ้ยข้างขวาเนี่ยอ่าอ่านไปเรื่อยๆว่ามันมันบอกให้ทำอะไรบ้างแล้วก็ทำตามแค่นั้นแหละ นะตัวบางตัว มันจะยากหน่อย mini boss บางตัวมันจะยากหน่อย มันจะมีนี่บิ๊กโชบิ๊กโช นี่บิ๊กโชมาแล้วพี่บิ๊กโชเรา ตัวเบลเริ่มเลย อืมก็ เนี่ย อืมนู่นไงประตูใหญ่เห็นไหมนั่นน่ะ เราทำแล้วก็เราก็ยิง ยิงถึงไหมยิงถึงตึ๊กเรียบร้อยไปอีกด้านหนึ่ง มีสองด้านซ้ายขวา เอาให้เต็มที่ เราก็จะไปหา TEDMUND โอ้ย ไอ้นี่ก็บังจ้า ยิง แล้วก็ พังประตูอีก อืม พังประตูรีบๆสิไฟแม่งจี้ตูดแล้ว หลวงปู่เข็มก็ช่วยไม่ได้ เนี่ย อ้าว ชาร์จเลย อ่าๆๆปึ้งไออีกรอบ อยากเจอ TEDMUND แล้วอยากเจอ TEDMUND แล้วไปสู้กับบอส จริงๆ TEDMUND มันก็ไม่ยากหรอกมันก็เป็น ตัวละครธรรมดานั่นแหละเอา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 ไฟไหม้แล้วไฟไหม้กันแล้ว อืมโอ้ยประตูมันก็เปิดยากเปิดเย็นเหลือเกิน เอาเอาเลย อืม ขึ้นเลย Capture TEDMUND อ่ะนี่ ไปปราบ TEDMUND อยู่ข้างบน อ่า ขึ้นหอคอย
A good strike, Eivor!
ขึ้นละ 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 อ่า ถึงแล้วครับ TEDMUND
I'll kill you before I let you take this fortress! I'll cut you down, Dane! You rabid pack of mongrels!
อือฮึ TEDMUND TEDMUND เนี่ย สู้กับ TEDMUND ไม่ยากเลยเห็นไหม สู้กันแป๊บเดียวก็เสร็จละ
You dare to take this fortress, Dane? Alfred's army will sneer your innards across the battlements.
ทีมเท็ดมัน
We are not here for stone and sand, Thane TEDMUND.
I shit on you! You and your toy gods! I will not bow to you like some puppet lord! I would rather die!
How much will your king pay us to keep your sniveling head upon your neck?
An army marches upon us from the south. A holy man from Saint Hadrian's Priory, backed by a field.
บ้าน้ำลายจริงๆ เลย
Ah, then Abbot Cynebert, God be praised. If riches are all you care about, the church has it in abundance.
If the terms are fair, you'll have your freedom. A chest or two of silver for a shit-stained sewer rat.
มันเท็ดมันนี่มัน เป็นเหมือนบาทหลวงอะอืม เนี่ย จับมันไปเลย ไม่ได้ไม่ได้ฆ่ามันนะ แค่ปราบ
Stay quiet,
มัน แล้วก็จับมันมัด
or I'll not be able to stop my friend from slitting your throat.
อ่าเราก็เรียกม้าเราแล้วก็
Watch yourself, heathen.
เราก็ออกจากเมืองไปปราบ ตีป้อมเสร็จแล้วอ่ะ ก็คือ มันจะยากตรง มันจะยากตรง ตรงนี้แหละ ตรงการวิ่ง
You will die.
การวิ่งขึ้นไปตีป้อม แต่ว่าปราบเอ็ดมันก็ไม่ยาก ง่ายๆก็ออกไปเลย
For the indignities you've showered upon me, Dane.
จบ ง่ายๆ
I mean no offense, Thane.
จบไปละ กับการปราบเอ็ด มันเท็ดมัน
You're only a hefty ransom to me, nothing more.
This is why you